อว่าอ้อเอยนี่แหละว่าอ้อเอ เราจะทอดทะเล เทพเจ้าตรัส เอาเข้าพระสุเมรุ มาเป็นหลักแล้วเราจะตั้งฟ้า เราจะตั้ง ดิน โอพรหมพอนี้นี่แหละลูก ลูกเอ๋ยยังเทพเจ้าได้มาชอบ สิ้น ตั้งฟ้านี้และตั้งดินตั้งทังยาคา ยาแคด มน ตั้งพระอาทิตย์นี้พระจันทร์จันทร์ก่อนได้ชักรถข้างใน บนพระเว ยับเถิดน้องแม่ทองรอยชัง พี่เลี้ยงแต่งสาดแต่งหมอน แต่งเถิดที่น้องนี้แลนัง แต่งไปทางที่น้องนอน แต่งสาดแต่งหมอน แต่งที่นอนลูกสาวชาวฟ้า แลนานางนองเหนื่อย นั่งพอให้เมื่อยให้ลา เทียนทองล่องลอยมา ยกมือประนมไหว้ 10 นิ้วยกขึ้นประนมเหมือนช่อพุ่มพวงดอกไม้ ปลดปลงลงมาได้ แยกมือไหว้สองข้างตัก พี่เลี้ยงที่เคียงนวลน้อง ชุดจำปาทองลองไปฝากรัก แลแลนาซารู้จัก แม่นงลัก หน้างดงาม ตาโจลินลายามปานี้มาลินลาไล ลวงแก้วน้องห้าลวงชัยพอมาแต่ไหนมาแต่อยู่โป แต่งตัวโพกหัวนุ่งผ้าขี้แต่ช้างมาแต่ช้างรูปโพ พอมาแต่อยู่โปพอมาจะเล่นเอ่ยจะเล่นด้วยเรา มาเล่นกันสองคนผีแม่ทองดำรีแก้วผีตาเผา จะเล่นน้องเฮอด้วยเรารักพ่อเจ้าพ่อเจ้าล่วงชัยยกอย่างข้าวกลางไพรชวนกันไปในเราป่าบูเกสูงใหญ่ชวนกันไปหาปักษา ลิงขางกลางพนาเห็นสูงาข้อผักพิง เด้งเด้งน้องเออมาวอกเด็กเล่นมาบอกชาวป่าได้ลิง
ชาวป่าได้ลิง
พาลบมาเริน
พาลบมาเดิน
ทิมพลิกกับคิง
ทิมพลิกกับคิง
ชาวป่าได้ลิง
ชาวป่าได้ลิง
แล่ลิงกันตาเด็ก
แล่ลิงกันตะเด็ก
แล่โดชาวป่า
แล่โดชาวป่า
แล่แล่ชาวป่า
แล่แล่ชาวป่า
ไอ้เท่าเท่าเท่า
ไอ้เท่าเท่าเท่า
ไอ้ชัดชัดชัด
ไอ้ชัดชัดชัด
ไอ้ชาโดเด็ก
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 ไอ้ชาลอยลอย
ไอ้ชาลอยลอย
กำมามังลอยลอย
ลอยลอย
โอ้ว่าโดนางหาโดนางนกอะไรเอ่ยที่เจ้าบินขึ้นมาที่เจ้าบินขึ้นมาอยู่ชาบชาบเอ่ยโดโดนางหาเรียกว่านกพิราบนางนกแต่นางบินชาบแต่นางบินชาบแต่น้ำคงคาเอ่ยโอ้ว่าโดนางหา โดนางนกอะไรเอ่ยที่เจ้าบิน ขึ้นมาที่เจ้าบินขึ้นมาอยู่พางพางเอ่ยโโดนางหา เรียกว่านกกระยาง นางนกมันอยากกินปลา มันอยากกินปลาในสาครเอ๋ย โอว่าโดนางหา โดนางนกอะไรเอ่ย ที่เจ้าบินขึ้นมา ที่เจ้าบินขึ้นมา อยู่เปล่าเปล่าเอ่ย โดโดนางหา เรียกว่านกกูเว้า นางนกเอิงเอยของเรา นางนกของเรานั้นจะลาไกลเอ่ย